ครับสวัสดีครับพบกันอีกนะครับในเพลง Happy Birthday อันนี้เป็นแบบง่ายนะครับสั้นๆมาฝึกกันดูนะครับก็จะดูโน้ตมีตัว T flat เพิ่มมา ตัวหนึ่ง ดูโน้ตนะครับเห็นไหมครับ ถ้านักเรียนได้โน้ตชุดนี้ไปแล้ว ลองดูนะครับ ตัว T flat เห็นไหม โอเคนะครับก็มาเล่นตรงนี้ตัว T flat กดตรงนี้อาจจะลองโน้ตให้ฟังช้าๆวางมือเหมือนเดิมโดเรมีฟาซอน มันจะมีบางช่วงนี่ที่นิ้วโป้งมาอยู่ที่ตัวฟานะครับแล้วก็ T flat นะครับก็โดโดเรโดฟามี โดโดเร โดซอนฟา โดโดโด ลาฟาฟามี เลทีทีลา ฟาซอนฟา โอเคนะครับลองเล่นกันดู วางมือดีๆนะครับช้าๆแล้วพบกันใหม่ในบทเพลงต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ